สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะ ก็มีพัสดุมาส่งนะคะ นี่ เป็นพัสดุเงินนะคะจากคุณฉัตรดาโชตินามนะ นี่นะคะ นี่นะมีสติ๊กเกอร์หัวใจสีมาด้วยส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ค่ะเดี๋ยวเราแกะดีกว่า เดี๋ยวขอตัดตัดตัดแบบนี้เลยดีกว่าเนาะ เดโคเทปยากมาก อุ้ย นี่เป็นเดโคเทปน่ารักโอเคนะคะ หมดแล้ว นี่นะ เปิดอ่านด้วยนะคะ นี่ เราขออ่านก่อนนะ ส่งสกุชี่มาทางที่อยู่นี้นะคะนี่นะ โอเค นี่คืออะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ ได้รับเงินแล้วแจ้งด้วยนะคะ โดนัทคิตตี้หนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ รวมกับค่าส่งสี่สิบ ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ บาท ขอโทษที่ส่งช้านะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ ไอ ดี นี้เลยนะคะ เข้าไปคุยกับเขาได้ เรามาดูเงินกัน สองร้อยยี่สิบ บาท ครบไหม สองร้อยยี่สิบ ครบเนาะ ค่ะ ก็ได้เงินแล้วนะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย